ผมสำหรับไอเดีย The Box Anti-Smoke นะครับ ก็มีแนวคิดจากปัจจุบันก็ มีผู้ที่สูบบุหรี่เพิ่มขึ้นมากขึ้นทุกวันใช่ไหมครับ ก็บุหรี่เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นฆาตกรเงียบตัวหนึ่งเลย ซึ่งทำร้ายเราโดยไม่รู้ตัว แล้วก็ มีการศึกษาทางการแพทย์ที่บอกว่าผู้ที่ได้รับควันบุหรี่เนี่ยจากผู้ที่ผู้อื่นสูบเนี่ยครับก็จะมีโอกาส เสี่ยง ต่อโรคมะเร็งปอดได้ด้วย แล้วก็สำหรับผู้ที่มีปัญหาเป็นโรคประจำตัวภูมิแพ้หอบหืดเนี่ยครับก็ จะมีปัญหา ด้านทางเดินหายใจด้วย ผมก็เลยมีแนวคิดว่า สร้าง สิ่งประดิษฐ์ ที่จะช่วยในการบำบัดควันพิษดูดควันพิษแล้วก็ ฟอกอากาศดีออกมาครับผมก็จะเป็นเจ้าตัว The Box Anti-Smoke เนี่ยครับ ครับผมสำหรับวัตถุประสงค์นะครับหนึ่งเลยก็เพื่อป้องกันแล้วก็กำจัดควันบุหรี่ที่จะเข้ามาสู่ร่างกายของเรานะครับ แล้วก็สองเลยก็คือเพื่อเป็นแนวคิดที่จะ เกิดประโยชน์ต่อสังคม แล้วก็อันที่สามก็คือเพื่อลด ควันบุหรี่หรือแล้วก็กำจัดควันบุหรี่จากผู้ที่สูบบุหรี่ครับผม ผมสำหรับการทำงานของ The Box Anti-Smoke นะครับ ก็อันดับแรกเลยก็จะมีเซ็นเซอร์ในการตรวจจับควันพิษ เช่นควันบุหรี่ หรือว่าจะเป็นพวกก๊าซแอมโมเนีย หรือว่าพวกคาร์บอนมอนอกไซด์นะครับ ก็ ทำ ระบบก็จะทำการตรวจวัดพอตรวจวัดเสร็จปุ๊บก็จะพัดลมสองตัวนี้ก็จะทำงานดูดควันเข้ามาในกล่อง ตัวนี้แล้วก็ อันดับแรกก็จะผ่าน ตัวนี้ซึ่งเป็นแผ่นคาร์บอนนะครับ ในการกรอง ฝุ่นหรือว่ากรองสิ่งเล็กๆก่อนไปก่อนในอันดับแรก แล้วก็ผ่านเข้ามาอีกชั้นหนึ่งก็จะเป็น แท่งโลหะซึ่งมีขดลวดพันอยู่ แล้วก็เราก็จะป้อนกระแสไฟฟ้าแรงสูงเพื่อทำปฏิกิริยากับตัวควันพิษนะครับ แล้วก็เพื่อเป็นการบำบัด พอเวลาเราบำบัดเสร็จแล้วปั๊บ ก็ พัดลมตัวด้านข้างก็จะทำงานเพื่อปล่อย อากาศที่ฟอกเรียบร้อยแล้วออกไป แล้วก็จะมี ข้างๆก็จะมีสเปรย์ในการ ให้ความหอมออกมาด้วยครับ ครับผม สำหรับเทคโนโลยีที่มีอยู่ในปัจจุบันนะครับ ก็จะเป็นเครื่องกรองอากาศที่มีขนาดใหญ่ แล้วก็มีน้ำหนักค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีราคาค่อนข้างสูงนะครับ ก็แต่ในส่วนของ The Box Anti-Smoke นี้ก็จะมีขนาดเล็ก พกพาสะดวก แล้วก็มีแบตเตอรี่สำรองสามารถพกพาไปไหนก็ได้นะครับ แล้วก็ มีแผ่นกรองคาร์บอนด้วย แล้วก็มีที่เพิ่มไปก็จะมีเป็นสเปรย์หอมนะครับ แล้วก็ สถานที่ที่เอาไปใช้ส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็น โรงภาพยนตร์ หรือว่าเป็นในตามห้องน้ำ หรือว่าเป็นสถานที่ที่ ต้องจำกัดควันบุหรี่ หรือว่าควันพิษต่างๆครับผม